เดินตรวจอะไรครับ เดินตรวจอะไร
ปัสสาวะ
อ๋อตรวจแฟนเหรอครับ
ใช่
อยู่ที่ไหนเขาเรียกรับไหมมีอะไรไหม
เรียกรับอะไร
เขาเรียกตังค์ไหม
ไม่มีไม่ได้เขาไม่ได้มีอะไร
ไม่มี อ๋อครับ ไม่มีอะไรนะครับโอเคโอเค สวัสดีครับสมาชิกนักเลือดนักรบด่านเถื่อนทุกท่านนะครับ พี่เขาตรวจฉี่ตรงไหนครับ
ไม่รู้ครับ น่าจะตรงนู้น
ในป่าใช่ไหม
ครับ
โอเคโอเคขอบคุณมากครับ เขาแจ้งมาว่ามีเป็นด่านตรวจฉี่นะครับ อันนี้ด่านสภ.วารินนะครับวัดป่าทุ่งเดิน วัดข้างตรงวัดป่าทุ่งเดินเวรุวัน วัดป่าทุ่งเดินเวรุวัน
แล้วทีนี้การตรวจเราตรวจพรบอะไรเอาพรบอะไรมาตรวจเอาพรบอะไรมาตรวจฉี่ชาวบ้าน
ผมมีทั้งพรบจราจรก็มีครับพี่ครับแต่ตั้งหรือเจ้าพนักงานครับ สามารถเรียกหยุดรถได้หรือตรวจสอบได้
ทีนี้
เวลาเมื่อถ้าเขาไม่มีเราก็ปล่อยเขาไป
เออ
เป็นอะไรครับพี่
แล้วทีนี้ที่เรียกมาทั้งหมดตะกี้เนี่ย ผู้กอง ได้ทำบันทึกแต่ละรายไหมที่ตรวจเยี่ยวเขาอ่ะ อยู่ไหนอ่ะผมเห็นเดินเข้ามาแล้วก็เดินออกไปตรวจไม่เจอไม่เป็นไรนี่ตำรวจชอบใช้คำพูดอย่างนี้นะ
ตรวจฉี่นะครับด่านตรวจฉี่
ถ้าละเมิดสิทธิ์เขาคุณเรียกเขาคุณก็ต้องทำบันทึก นะ ไม่ใช่ดิมันยินยอมเพราะคุณแต่งตัวเป็นตำรวจ มันต้องยอม ถ้าไม่ยอมก็โดนกระทืบเนี่ยเพื่อนผมถูกดำเนินคดีตรงนี้เฮ้ยเพื่อนผมถูกดำเนินคดี
โอ้ยผมใคร จะไปกล้ากระโดดกระทืบพี่
เอ้ามันเป็นคดีฟ้องศาลมาแล้ว
มันเป็นไปแล้วครับตรงนี้แหละ
แล้วตำรวจวารินนี่แหละ
พี่พูดอย่างนั้นมันก็ไม่ถูกนะพี่ผมตำรวจ
เอาถูกสิ
จะไม่กล้าทำอะไรหรอก
จะเรียกคนที่ถูกตำรวจที่นี่
ถ้าพี่มีหลักฐานว่าเขากระทืบพี่ก็ไปแจ้งความเลยแค่นั้นเองพาเขาไป
ทำไหม
เขาทำอะไร
แจ้งความแค่นั้นเอง
เดี๋ยวน้องใจเย็นๆน้อง
พี่เอาเขาทำอะไร
ใช่
ใจเย็นถ้าน้องยศยังตอนนี้กำลังคุยกับผู้บังคับบัญชาใช่ไหม
ใช่
แล้วทีนี้ถ้าสมมุติว่าพี่กำลังคุยกับผู้บังคับบัญชาเนี่ยสรุปแล้วคนนี้ไม่ต้องพูดคือมันต้องพูดทีละคน
โอเค
ถ้าน้องทำอย่างนี้
ฟัง
เอาอย่างนี้พี่
น้องเสียมารยาทไหม
โอเค
มันก็พูดช่วยกันได้หมดนั่นแหละ
คุยกันชัดคุยต่อ
ฮะ
ตำรวจด้วยกัน
ทำไมนะ
เขาก็พูดช่วยผมได้หมดนั่นแหละ
ไม่ใช่ คือ
อ๋อพูด
เขาสามารถ
ถ้าช่วยกันอย่างนี้
ช่วยกันก็ได้
อธิบายได้
มันไม่ใช่ครับ คือผมกำลังสื่อสารกับผู้บริหารด่าน
อืมครับ
แล้วตำรวจชั้นผู้น้อยมาพูดแทรก
ครับ
มันจะสื่อสารกันรู้เรื่องไหมล่ะผู้กอง
มันรู้เรื่องพี่มันรู้เรื่องอยู่แล้วแหละ
ไม่รู้ผมฟังไม่รู้ไงผมแยกประสาทหูไม่ออก
โอ้โห
เข้าใจไหม ไม่งั้นขึ้นศาลเขาก็ยืนเข้าในข้อบัลลังก์ทั้งสองสามคนดิ
โอ้ยวันนั้นมันขึ้นศาลพี่
ถ้ามาพูดแทรกกันอย่างนี้
พี่ก็รู้พี่ก็เคยขึ้นผมก็เคยขึ้นศาลน่ะก็รู้อยู่เขาก็คัดแยก
ใช่ไหมโดยมารยาท ก็ใช่ไงแล้วเข้าข้อพยานเขาให้เข้าทีละสองคนไหม
เขาก็ไม่ให้เข้าสองคน
นั่นแหละเวลาพูดมันต้องพูดคนเดียว
โอ้โห
ด่านสอไอ เวรุวันบ้านทุ่งเดินครับฝั่งวารินถนนเดชอุดมครับพระท่านประธาน
แล้วมายืนพูดแทรกกันอย่างนี้แล้วมันจะฟังรู้เรื่องไหม แล้วมันจะได้กี่รายเพราะว่าผมเห็นแล้วว่าอุปกรณ์ที่นำมาตรวจประชาชน ถ้าทำบันทึกเดี๋ยวถ้าทำบันทึกเนี่ยคือถ้าตามพรบจราจรเขาให้ตรวจ
ได้ที่ไหนล่ะพี่
รถติดมากเลยตอนนี้เก็บไปแล้ว
ป้ายแดง รถบางประเภทแล้วก็ต้องตรวจเฉพาะคนขับแต่นี่รู้สึกว่าเรียกมาทั้งคนนั่งท้ายกระบะ ใช่ไหมแล้วเรียก
คนขับเลยครับพี่
รถ
เขาให้คนขับครับพี่ครับ
เนี่ยเป็นรถส่วนบุคคลใช่ไหม คุณเรียกส่วนบุคคลใช่ไหมรถส่วนบุคคลใช่ไหม
รถส่วนบุคคลรถขนส่งด้วยนะพี่ครับ
อะไรนะ
รถขนส่งก็มีครับพี่ครับ
เมื่อกี้นี่เห็นเด็กๆมันลงมาจากเหมือนจะใส่กางเกงเหมือนกับมาจากท้องไร่ท้องนาน่ะ
ของช่องไรดองหนาอยู่ไหนพี่
เรา
เราก็ตรวจความพี่ผมจะพาไปดูปะ พาไปดูการทำงานปะ ไป
ไม่ก็เอาว่าตอนนี้น่ะผู้กองอธิบายให้ได้ก่อนว่าอุปกรณ์ที่เอามาตรวจกฎหมายหรือระเบียบเขาให้ใช้ขวดแก้วและขวดพลาสติกบัตรกว้างแล้วก็มีแถบผนึก แล้วต้องทำบันทึกนะฮะต้องทำบันทึกว่าเรียกใครลงมาบ้าง แล้วบันทึกที่เรียกตรวจมาตั้งแต่เช้าที่ชาวบ้านโทรหาผมเนี่ยบอกว่าตั้งอีกแล้ว ก็เลยอยากมาดูไงว่าบันทึกไปกี่รายท่านเรียกไปกี่รายแล้วเสร็จแล้วเปอร์เซ็นต์ที่ตรวจแล้วเจอเนี่ยกี่ราย ส่งไปแล้วกี่ราย
มันตรวจไม่เจอเลยพี่
เอาแล้วถ้าตรวจไม่เจอถ้าสถิติมันตรวจไม่เจอแล้วจะมาตั้งให้มัน
ก็ยังไม่เจอเลย
อ้าวแล้วถ้าเจอแล้วต้องเอาไปทำยังไงครับ
ไอ้นี่ชาวบ้านทำไมอ่ะ
ก็ถ้า
ก็ไปส่งครับส่งพนักงานสอบสวนครับปกติครับ
ส่งก็ ส่งคัดแยกสารเนี่ยส่งคัดแยกสารที่โรงพยาบาลแล้วก็ส่งบันทึกจับกุมเนี่ยพี่ก็ต้องมีการบันทึกวิดีโอพอรออุ้มหายพี่ก็รู้ใช่ไหมครับ
คืนก่อนผมตั้งผมก็ส่งไป 2 รายแค่นั้นเองครับ ใช่ครับก็ส่งอัยการ
ใช่ มันไม่ใช่
แล้วท
ตามระเบียบ
เฉพาะวิดีโอเนี่ยเราต้องบันทึกเป็นเอกสาร
ำบันทึกก่อนไหมค่อยเอาไปส่ง
อะไรครับ
ด้วยให้เขาเซ็น
ต้องทำบันทึกก่อนไหมค่อยเอาไปส่ง
แล้วในขวดที่เก็บตัวอย่างฉี่
ทำบันทึกก่อนครับบันทึก
ทำที่
เนี่ยมัน
ก่อน
นี่เลย
ต้องมีแถบผนึก
ไม่ใช่ทำที่โรงพักครับ
ครับ
เอาแล้วมีไหมล่ะ
เพราะว่ามันจะเป็นข้อหาเมา
อ้าว
ผมเห็นมีแต่อย่างที่ว่านี่
แล้วขับ นะครับวันนั้นมันจะมีข้อหาเมาแล้วขับ
ครับก็เนี่ย
เมา
ถ้วย
แล้วก็
แล้ว
น้ำจิ้ม
ตรวจที่โรงพยาบาลเนี่ยครับพี่
บุหรี่ไฟฟ้า นะครับก็ทำบันทึกส่งอัยการ
ไม่ใช่ คือที่ตรวจเนี่ยคุณจะมาสุ่มตรวจชาวบ้าน
ตามระเบียบเป๊ะเลยครับ
บุหรี่ไฟฟ้าก็จับ
ละเมิดสิทธิชาวบ้าน
จับครับเพราะว่าผิดกฎหมายครับ
ทั่วๆไป
คนสูบเนี่ย
คุณสงสัยไปทั้งหมดมันไม่ได้
ใช่ครับก็ว่า
ไม่จับคนขาย
คนขายก็จับทำไมจะไม่จับอุ้ยเขาออกข่าว
โอ้พี่คนขายไม่จับได้ยังไง
ต้องรอซื้อครับตอนนั้นเป็นหน้าที่ของพวกแผนกสืบเขาแล้วตรงนั้นน่ะ
ก็นั่นแหละ คือสืบเสาะมา
อืม
ใช่ครับ
ก่อนว่าใครที่จะผ่านตรงนี้แต่นี่คุณเรียกแล้วรถติด
อ๋อ ใช่ครับ
แล้วเราต้องมองสภาพบ้านเมืองว่าเขาไปยังไงตอนนี้ชาวบ้านแย่แต่ตำรวจเนี่ย
รถติดมากเลยเมื่อกี้เนี่ย
มันได้ผลงานเหรอหรือว่ายังไงสงสัยมากเลย
งานยังไงพี่
นะครับ เดี๋ยวผมกำลัง
ถ้าเราไม่เริ่มจากคนเสียบคนนั้นก่อนแล้วเราจะไปรู้ได้ไงล่ะพี่
เริ่มจากคนเสพทีนี้พรบเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดเนี่ย
มันก็ต้องมีขยายผลสิครับพี่
ตอนนี้เรากำลังหาคนเสพขับ ใช่ไหม กำลังหาคนเสพขับ นะใครเสพแล้วขับรถผ่านด่าน ซึ่งเป็นด่านของ ฝ่ายปราบปรามหมวกทอง และอำนาจการตั้งด่านก็ให้เฉพาะจราจร นะครับจุดรถเขาก็ให้เฉพาะจราจร แต่นี่เป็นด่านสายคอนะ
อันนี้เป็นด่านสายปราบนะครับมีแต่หมวกทองไม่มีจราจร อันนี้อยู่หน้าวัดเลยนะครับวัดป่าทุ่งเดินเวรุวัน ครับ
นะ เราก็บอกว่า พรบความสะอาดเทศบาลว่าไงไม่รู้เนี่ย
สภ.วารินนะครับวารินชำราบ7กอ4036กรุงเทพซึ่งเป็นรถเช่า
ไปนะ
เนี่ยได้ขับมาตรวจฉี่เป่าแอลกอฮอล์
ไปหมดแหละ เพราะว่าเรียกรถชาวบ้านนะตรวจแม้กระทั่งคนนั่งท้ายกระบะ นะครับ อำนาจการตั้งด่านก็ให้พนักงานจราจรเจ้าพนักงานจราจรไม่ใช่สายก็ นะครับสายปรับ มามันเป็นของตำรวจ
อันนี้7ก4036นะครับ
ชักปืนยิงเลยเนี่ย ชักปืนยิงเลย เพราะนั้นแหละอย่าไปเที่ยวเงินเขาจะมากสิ ไม่ได้เก่ง มาดูวิธีการขนย้ายอุปกรณ์นะครับ ทางต้องกว้างเอาเข็นให้มันชนเดินให้มันชนคน
มีเวียก มีเวียกไปอยากตำรวจอยาก
อย่างก็ โอ้ยเอาจัดให้มีสิ่งปกคลุมหน่อยดิเอาตามกฎหมายหน่อยเวลาจับชาวบ้านไม่มีสิ่งปกคลุม นะ เอานี่รถตำรวจเนี่ยผมแจ้งให้ตำรวจจับไม่จัดให้มีสิ่งปกคลุมไปศาลเนี่ยศาลยึดรถนะเนี่ย อะ
เอาตัวเองให้รอดครับผู้ใหญ่
เอา ทำไมอ่ะเอาตัวเองให้รอดคืออะไร นะเอาตัวเองให้รอดคืออะไร ไป ฮะ
ไป
เอาตัวเองไม่รอดก็ถามว่าผมก็เอาตังค์คุณมาสู้คดีป่ะ หาลงมาดิเอาตัวเองให้รอด ต้องเอาตำรวจให้รอดก่อนนะครับอย่ามาบอกว่าเอาตัวเองให้รอดเพราะว่าผมไม่ได้เอาเงินตำรวจมาสู้คดี เนี่ยตำรวจทำผิดกฎหมายให้เห็นเนี่ยไม่จัดให้มีสิ่งปกคลุม
ไม่
นะโคตรเท่เลย
มีสิ่งปกคลุม
นะครับวัดเวรุวันนะฮะ เอาพื้นที่ของวัดมาตรวจฉี่ชาวบ้าน ที่บอกว่าเอาตัวเองให้รอดอันนี้ตำรวจมันปากดีอย่างนี้ครับ
ผมมองไม่เห็นนะครับเพราะว่ามันแดดมันมองไม่เห็นคอมเมนต์ทุก
นะ
แต่เขาเก็บด่านไปแล้วเดี๋ยวผมจะ
โอ้ นี่เขารู้ลูกนะครับตำรวจเอาพื้นที่ตรงนี้ตรวจเที่ยวชาวบ้าน นะครับแล้วอุปกรณ์ที่นำมาใช้ก็ไม่ชอบด้วยระเบียบของกระทรวงสาธารณสุข แต่ทำไมตำรวจแห่งชาตินะครับยังปล่อยปละละเลย
เก็บด่านไปแล้วนะครับ ตำรวจช่างไม่กลัวบาปกรรมจริงๆเพราะว่ามันมาถึงกึ่งพระพุทธกาลแล้ว เดี๋ยวผมเดินหาหลักฐานแป๊บหนึ่งไม่รู้ว่าเขาเอาไปเผาตรงไหนป๋าอย่าเอามือไปจับ
เอาจับให้เห็นเลยเดี๋ยวชาวบ้านเขาจะบอกว่า
โอ้ ยมาเขี่ยใบไม้ถม
เนี่ยมันกวาดผมไป
เอ้ยนี่เป็นถ้วยน้ำจิ้มปลาหมึกนะครับ
อะไรก็มาบอกอยากให้พี่น้องเห็นว่าตำรวจวารินยังมีพฤติกรรมเรื่องว่านี้อยู่
โอ้ยโคตรเหม็นเลย
นะครับ เนี่ยเขตวัดนะนี่ครับเขตวัด ให้เห็นเลย
นี่ยังเปียกๆอยู่เนี่ยเอามาฉี่ตรงนี้เลย
นี่คือร่องรอย ฉี่มนุษย์นะครับ กินยังพอได้อยู่นะครับ ชอบกันจังในตดฉี่อ่ะ โอเค ผู้พันเห็นตำรวจเมืองวารินแล้วเป็นยังไง
โอ้ย
ฮะ
ครับฝากไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่หน่อยช่วย ปราบปรามหน่อย ไม่ไหวจะทนแล้วฝั่งวารินเนี่ย ทั่วเมืองอุบลเลยครับ กลางคืนก็เต็มไปหมดมีแต่ด่าน ไปยังไม่ถึง100 เมตรเลยมีอีกแล้ว ไม่รู้จะไปเป่าทำไมกันนักกันหนา เดี๋ยวผมขอปิดไลฟ์ไว้ก่อนนะครับเพราะว่าตำรวจไปแล้วเดี๋ยวผมจะไปตามหาหลักฐานอีกต่อไป ขอบคุณครับสวัสดีครับผม